ผมจะให้เรื่องนี้เป็นชื่อเรื่องว่าบ้านของกูแล้วกันครับ
บ้านของปู
อ๋อ
อ่ะเริ่มต้นเป็นยังไงเอ่ย
ครับผม อ่า เรื่องอ่าเรื่องเนี้ยครับมันเป็นเรื่องของรุ่นรุ่นพี่ผมเขาก็ เล่าให้ฟังอ่าและเขาเรียกกันว่าบ้านบ้านบ้านหลังคาแดงอ่าเพราะว่ามันมีหลังคาสีแดงอยู่เป็นเป็นบ้านร้างคือตรงนั้นอ่ะมันมันเป็นบ้านร้างที่ว่าเขาว่ามีคนเคยเข้าไปเนี่ยแล้วไปติดอยู่ในนั้นออกมาไม่ได้จนถึงเช้าถึงจะออกมาได้
อืม อ
อย่างเงี้ยเหมือนืไปไปวนลูปเป็นลูปเวลาอยู่ในนั้น
ม
อ่าคราวเนี้ย รุ่นพี่ผมคนเนี้ยเขาก็มีเพื่อนในแก๊งกันเนี่ยเขาก็ไปเขาว่าเฮ้ยมึงบ้านหลังแดงเนี้ยน่ากลัวนะแบบว่า เคยมีข่าวว่าผู้หญิงอ่ะโดนเอ่อโดนผู้ชายลากไปข่มขืนแล้วก็ฆ่าอยู่ในนั้นอ่ะ ตายแล้วก็มีคนเห็นอ่ะเป็นผู้หญิงอ่ะอยู่ในบ้านแล้วก็ตะโกนมาด่าว่าพวกที่มาลองดีอะไรแบบเนี้ยผู้ชายวัยรุ่นเงี้ยไปเจอก็ก็ไปตรงนั้นก็ไปเจอกันอ่าคราวเนี้ยพี่เขาก็ไปซื้อตอนแรกเลยเขาก็บอกเออเดี๋ยวเย็นเนี้ยไปกันกูมีรถแล้ว อ่าเขาก็ไปกับเพื่อนเพื่อนเขาที่เป็นผู้หญิงด้วยนะผู้ชายสองคน แล้วก็เพื่อนกระเทยมีมีมีกระเทยด้วยเพราะเดี๋ยวพี่เขาเป็นกระเทย อ่าคราวเนี้ยเขาก็ไปเขามาเล่าให้ผมฟังนะเขาก็บอกว่าเนี่ยไปพี่ไปวนวนรอบหนึ่งตอนตอนสี่ทุ่ม อ่าเขาก็วนเขาบอกว่าไม่เห็นมีอะไรเลยนี่หว่า นั่นคือแล้วพอวนวนเสร็จเนี่ยวนกลับมาอีกรอบหนึ่งเขาก็มาจอดหน้าบ้าน หน้าบ้านตรงเนี้ย อ่า แล้วแล้วคือเขาก็บอกว่า ถ้ามีจริงนะออกมาหน่อยดิเขาก็พูดกันอย่างเงี้ยผู้ชายก็พูดทำนองว่าเอ้ยมึงออกมาดิถ้ามึงมีจริงอ่ะเห็นคนอื่นออกไปพูดนักพูดหนาว่ามีอะไรเงี้ยก็ไปท้ากัน
อืมท้าทายท้าทาย
แล้วปรากฏว่ามีเสียงเหมือนมีคนเฟี้ยงก้อนหินอ่ะแล้วปั้ง เขาแล้วแล้วเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงตะโกนตะโกนกรี๊ดแบบกรี๊ดแล้วตะโกนว่ากูบอกให้พวกมึงอ่ะออกไป อย่างเงี้ยก็คือคือพอขนลุกแล้วพอคราวเนี้ยผู้หญิงอีกคนหนึ่งอ่ะ
อืม
เป็นเพื่อนเขาอ่ะคือตัวค้างแบบอ่าเขาก็บอกเฮ้ยมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรแบบช็อกแบบเก่งมากเลยคือเขาก็ตกใจจังหวะที่เพื่อนเขาขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วอ่ะสองคนแล้วก็เอาผู้หญิงคนนี้ขึ้นรถไปอ่ะ พี่เขาจะสตาร์ทรถแต่สตาร์ทไม่ติดเพราะว่าไอ้คันขาสตาร์ทมันไปหล่นอยู่ตรงหน้าบ้านนี้ครับ
อืม
ทั้งเหมือนเหมือนมันมีเสียงเด้งนะดัง ดังแปกออกไปอ่ะแล้วเขาหันมาเฮ้ยคันสตาร์ทอยู่นั่นแล้วเขาเหลือเพื่อนแค่คนเดียวที่มากับเขาอ่ะแต่แต่เพื่อนอีก ออกไปแล้วครับ
อืม
แล้วอยู่ติดอยู่ตรงว่านั้นแล้วแล้วเขาก็อัดแล้วจังหวะที่เขาจะไปเก็บอ่ะเจอเงาผู้หญิงอ่ะขาเนี่ยเดินมาแล้วจังหวะที่เขามองเขาเห็นขาแล้วเขาค่อยๆอารมณ์ประมาณว่ามองขึ้นมา แล้วก็มองจนมาถึงหน้าเป็นผู้หญิงหน้าเละๆครับแล้วเขาก็แล้วผู้หญิงคนนั้นอ่ะก็ชี้หน้าว่ากูบอกให้มึงออกไป ที่ของกู แล้วคือเขาคือเก่งอ่ะแล้วไปหยิบไอ้คันนั้นละแล้วก็ขี่แล้วก็คือดากมอไซค์ไปกับเพื่อนสองคนคือสตาร์ทไม่ได้คือสตาร์ทรถไม่ได้
สุดยอดมากนะยังมีแรงเข็นมอเตอร์ไซค์ไปอีก
คือแบบกลัวไหมกลัวเยี่ยวราดไหม
อืม
ก็เยี่ยวราดไปด้วยแล้วก็เข็นรถกับเพื่อนสองคนไปด้วยเพื่อนก็บอกอีดอกมึงรีบเพราะว่าผมเป็นตุ๊ดนะก็จะบอกด่าขออนุญาตด่าอ่ะอีดอกมึงรีบรีบรีบคือเพื่อนไปอยู่กันข้างหน้าหมดแล้วหน้าออกแล้วเพราะเพื่อนอีกสองคนมันไม่ออกมา
อืม
อ่าซึ่งซึ่งซึ่งพอเขาเล่านะวันนั้นนะครับ อีกวันหนึ่งอ่ะผมไม่เชื่อผมก็เลยลองไปดูณตอนนั้นอ่ะมันเมื่อ สองอ่าสองถึงสามปีที่แล้ว อ่า ถ้าถ้าจำไม่ผิดผมอยู่ปีหนึ่งแล้วอยู่มหาลัยปีหนึ่ง ผมก็เลย เลยไปนะวันนั้นไปที่สถานที่นั้นดูเวลาสี่ทุ่มไปกับเพื่อนสามคน ด้วยความที่ ด้วยความที่อยากดู อ่าท ทีนี้ ทีนี้พอผมได้ไปจริงๆเนี่ย ผมก็ไปสำรวจบริเวณนั้นคือมันร้างมากคือคือคือณตอนนั้นน่ะมันก็คือมันเก่ามันทรุดโทรมแต่ก็คือเหมือนมีคนมาอยู่อะไรเงี้ยมันไม่รอด ผมก็เลยผมก็เลยคิดในใจว่าโอ้ยมันมีอยู่หรอที่เขาเจอมันก็บ้างสิบปีแล้วนะ อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าแต่ว่าด้วยความที่เราก็ไปบอกเพื่อนว่าเอ้ยมันยังมีอยู่เพื่อนผมก็บอกเฮ้ยเยี่ยมไม่แน่นะมันอาจจะมีอยู่อย่างเงี้ย อ่า แล้วคราวเนี้ยผมก็เลยแบบไปดู ผมเขาก็เลยเดินเดินแต่ว่าชั้นชั้นสองอ่ะมันเดินขึ้นไปไม่ได้เพราะมันเหมือนว่า ไอไอบันไดที่เป็นบันได ปูนเนี่ยมันแตกมันก็ไม่คือถ้าขึ้นไปเนี่ยก็คือปีนได้ผมก็ไปดูคือจังหวะที่ผมแหกไหลเนี่ยขึ้นไปดูข้างบนอ่ะผมก็ไปฉายส่งขึ้นไป ผมเจอเงาอ่ะวิ่งผ่านไป คือวิ่งเข้าไปในห้องนึง ผมก็เฮ้ย ผมก็บอกเพื่อนว่าเฮ้ยข้างบนมีคนปะวะเพื่อนก็บอกมีเหี้ยอะไรไม่มีใครมาเพื่อนก็พูดแบบนี้ด้วยความที่มันตกใจมันกลัว อ่าแล้วพอ แล้วพอคราวเนี้ย พอพอผมก็เดินไปดูอีกเดินบริเวณบ้านเพราะว่าขึ้นมาข้างบนไม่ได้ ผมได้ยินเสียงอะหินนะก้อนใหญ่เฟี้ยงดังเป้งลงมาเลย ผมก็พวกผมนั่งเงียบกันเลย ผมผมนั่งเงียบ ผมผมผมนั่งเงียบกันเลย แล้วผมก็บอกเฮ้ย มันมีอยู่จริงว่ะ ผมก็เลยผมผมก็แงะไปดูเนี่ย ผมเห็นเหมือนมีคนแอบมองอยู่รู้สึกว่ามันเหมือนมีคนแอบมองเราอะพี่เขาจะเข้าใจไหมวันนั้นอ่ะตอนนั้นผมก็แอบแอบมองดู แล้วคราวนี้ผมก็บอกผมก็เลยคิดในใจตอนนั้นก็ไม่ไม่ได้เชื่อ เรื่องผีอะไรเนี่ยก็เลยบอกเฮ้ยถ้าแน่จริงออกมาหน่อย ออกมาหน่อย ผมก็บอกอย่างเงี้ย
ท้าทายเลย
แล้วพี่พี่เชื่อไหม ว่าพอเท่านั้นอ่ะ ผมก็หันกลับมา แล้วเพื่อนผมมายืนสองคนยืนมองหน้ากัน
อืม อืม
ไอ้มอสข้างหลังมึงอะ
อืม
ผมหันไปดูเขายืนอยู่ข้างหลังแล้วเขายืนแบบตาแดงเลย
อืม
อืม
ยืนแบบทุกโอ้นี่ผมขนลุกมากเพราะผมเจอจริงๆตาแดงแล้วบอกว่า
แล้วหน้าเละไหมหน้าเละไหม?
แล้วคือแล้วเขาแล้วเขาบอกว่า มึงออกไป ที่นี่ที่กู
อืม
กูอยู่มานาน
อืมอืมเขาพูดงั้นเลยใช่ไหม
ใช่เขาพูดแบบเหมือนคนพูดอ่ะ มึงออกไป
อืม
อืม
หรือมึงจะมาตายแทนกู
อย่างงี้เลยเห
อืม
ผมก็ผมผมผมก็กลืนน้ำลายเลยเพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นนั้นมันคือของจริง
รอ? อืม แล้วตอนที่มอสเจอหน้าเขาเละเปล่าครับ?
เออหน้าเขาไม่เละนะที่ผมเห็นนะแต่ตาเขาแดง
อืม อ๋อ
อืม เห็นเป็นรูปร่างแบบไหนเนี่ยรูปร่าง
คือรู้สึกว่า คือรู้สึกว่า ตาเขาแดงนะครับ
อื
อืม
ม
ตาเขาแดงแบบ แบบแดงมากอะแดงเหมือนผม
เออ
เขากำลังโกรธอะครับ
อ๋อ ครับ แต่เขาดู ดูเป็นคนปกติเหมือนพวกเราใช่ไหมครับ?
ไม่นะครับขาเขาลอยพื้นนะครับ
อืม
<laughs> คือ คือผมมองอะผมผมก็เห็นนะคือผมสังเกตแล้วว่า
อืม
ขาเอ่อพวกเนี้ยสิ่งพวกเนี้ยขาเขาลอยพื้นแล้วเขาก็บอกว่าที่เนี้ยเขาอยู่มานาน
อืม
อืม
เขาบอกว่าที่เนี้ยคือที่ของกูหรือมึงจะตายแทนกู
อืม อืมอือๆ
อะไรเงี้ย
อืม
ก็คือเป็นเป็นเขาเขาใส่กางเกงยีนขาสั้นครับแล้วก็เสื้อเสื้อสีขาวที่เลอะเลือดเต็มไปด้วยเลือด
อื ม ๆ ๆ ๆ
ครับ
อืม
ครับผม
เห็นแค่นั้นแล้วตาเขาแดงคือผมเขายาวแบบผมกระเซาะกระเซอ
อืม
เท่านั้นแหละ ผมก็ผมก็ยืนนิ่งๆนะผมก็ให้ทุกคนนะนิ่งเพราะว่ามีสติคือหนึ่งอย่าไปกลัวเพราะผมก็ไม่ได้กลัว
อืม
อืม
แต่คือคือที่เห็นตรงหน้า มันมันคือภาพมโนวิญญาณที่เราคิดผมคิดในใจตอนนั้น
อืม
ครับ
อ่าแล้วผมก็ไหว้ทีหลัง ทีหลังผมจะไม่มาแล้วลบหลู่แล้วครับแล้วผมก็ค่อยๆเดินเดินเดินเลย
อืม อืม อื้อฮือ
พอ พอผมเดินออกจากประตูหน้าบ้าน พี่เชื่อไหมว่ากำแพงข้างข้างบ้านมันเหมือนมันแตกออกมาเหมือนเหมือนมันเขาเอาอะไรเฟี้ยงอะดังปังแล้วมันแตกออกมาแบบดังมากเลย
อืม
ตอนนั้นอะผมวิ่งกระจายเลย
อืมๆ
นับหนึ่งถึงสามโอ้โหวิ่งสุดสุดชีวิตนึกถึงนึกถึงบารมีนึกถึงคนนู้นคนนั้นเลยแบบโอ้โหกลัวมากด้วยความที่แบบ
ๆ เออ เออ ๆ ๆๆ อื
แบบเราเจอนี่คือไปลบลบหลู่ไปลองมาแต่เราไม่ได้ลบหลู่ครับเราถือว่าเขามีจริงแต่
ม
อืม
ครับผม
เราแค่อยากรู้ว่า มีจริงไหมเพราะว่าบางคนอ่ะไม่เชื่อครับเรื่องพวกเนี้ย
อืม
เราก็เราก็ไปแต่เพื่อนผมมาเชื่อเพราะเพื่อนผมเห็นกับตาเพื่อนผมนี่ก็ หัวโกรธไปเลยเพื่อนผมก็ไปลองดีมาเหมือนกัน
อืม
อืม
แล้วหลังแล้วหลัง
อืมก็เป็นวิถีแห่งวัยรุ่น
แล้วหลังจากนั้นแล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นความเชื่อกันมาเลยว่าแบบเอ้ยตรงเนี้ยมันมีอยู่จริงนะ
อาครับผม
มันมีจริงแล้วเพื่อนผมเนี่ยเขาก็เคยเคยเล่าแบบก็คือมานั่งเล่าด้วยกัน ในอีกเช้าหนึ่งต่อมา
อืม
แต่ว่าเพื่อนผมมันคือเจอเจอกระทั่งว่าแบบมันขี่รถกลับบ้านแล้วผู้หญิงคนนี้เกาะท้ายรถมาด้วยแล้วบอกว่าไปไหนด้วยไปส่งหน่อยสิ
อื
แต่เกาะมาแล้วก็เอาหน้ามาอยู่ใกล้ๆคอเพื่อนผมรถคว่ำมอไซค์อ่ะ
ม อืม
คว่ำคว่ำไปเกือบชนเสาไฟฟ้าครับมอไซค์มันอ่ะ
อืม
อืม
แล้วมัน
อืม
มันเข้าเนี่ยคอมันต้องเข้าเฟือกเลย
อื
โอ้โหน่า
มโอ
คือ
กลัวนะ
เคโอเค
คือคือคือเป็นเรื่องเมื่อสมัยตอนที่ว่ามันมันจบใหม่ๆแล้วมันไปลบหลู่
น่ากลัว โอเค
อืมเขาก็เลย
ลองดีกันเนี่ยแหละ ก็
โอ
มาเ
คือ
เค
ขาเลยมาแก้แค้น
ใช่ ก็คือมันก็ขี่มอไซค์ทำนองไปไปเบิ้ลนะนะแน่นแน่นแน่นอย่างเงี้ยครับเบิ้ลก็ขี่เบิ้ลไปเงี้ยมันก็มาเล่าให้ผมฟังว่า
อ๋อ ครับผม
ตั้งแต่นั้นมันเข็ดเลยมันก็
อืม
อืม
ขี่แล้วมันก็บอกมันก็มันก็ไปคนเดียวแล้วไอ้เหี้ยจะกลัวอะไรวะไม่เห็นมันมีอะไรเลยก็
ครับ ครับผมอ่ะ
อืม
ด้วยความที่ปากพลอยก็พูดในใจทำนองเนี้ยก็มาเล่าให้ผมฟัง
อ่า
มันก็ แล้วมันก็รู้สึกว่าเหมือนมีคนนั่งข้างหลัง
อืม
อืม
แล้วพอมันรู้สึกพอมันรู้สึกอะปุ๊บเนี่ยมันได้ยินเสียงคนคน ตะโกนเออเหมือนมีคนกระซิบขู่ข้างหูว่า ไปไหนอะแล้วพอมันหันมาเท่านั้นแหละคือผู้หญิงคนเนี้ย
โอเค
หน้าแดงแล้วก็แล้วก็เลือดอะไหลออกจาก
อืม
ไหลออกจากจากหน้าเหมือนมันมันมันร้องไห้เป็นน้ำตา
ครับ
อื
หันมามอง
ม
<laughs> หันมาแล้วมันก็ลดความมันตกใจอะแล้วมันก็สะบัดรถรถมันก็คือ
ครับผม
อ่ะ
หลุดหลุดไปเลยอะครับ
เอออันนี้น่ากลัวจริงน่ากลัวจริง
โอเค ครับผม
แล้วแล้วเช้ามาคนแถวนั้นอ่ะเขาก็มาเห็นเห็นเห็นไอ้เห็นเพื่อนผมไอ้เนี่ยเอ่อนอนสาหัสอยู่แต่ไม่รู้ว่าตายเปล่าก็ไปเช็คปรากฏว่ามันไม่ตายก็รีบส่งนำตัวส่งโรงพยาบาลครับณ
อืม อืม
อ๋อโอเค
ตอนนั้นอ่ะ
ครับผม
อ่าเพื่อนผมก็รอดมาได้ทุกวันนี้มันก็ไม่กล้าลบหลู่มันก็เชื่อว่าตรงนั้นอ่ะมีอยู่จริง
โอ้โชคดีไป อ่าโอเคเยี่ยมเลยครับผม
ครับผมอืมใช่
อ่า
บางอย่างแล้วก็ไม่ควรไปลบหลู่นะ
อ่ะโอเค
ใช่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 ครับ
ครับ ขอบคุณมากเลยครับครับผม
มันมันก็ ก็คือยังมันก็คือทุกวันนี้ตรงนั้นก็ยังมีอยู่อะครับผม
อ๋อโอ
อ๋อยังไม่ได้รื้อทิ้งเนาะ
ทุกทุก ยังไม่ได้รื้อทิ้งครับแต่ว่าบ้านนั้นมันก็คือดังร้างแต่ว่าหลังอื่นอ่ะเขาก็มา
อืมอืมอืมอม
regeneration ใหม่หมดแล้วอะครับ
อ๋อ
ก็เหลือเหลืออยู่ตรงเนี้ยตรงเดียวที่ว่า ยัง
ยังไม่ยังไม่มีใครกล้าเข้าไปทำอะไร
ยังเป็นบ้านร้างอยู่
อืมครับผม
ครับอืม
ก็คือมันก็ไม่มีใครกล้า
เยี่ยม
เออเออเออ
ครับแต่ถามว่าตรงนั้นอ่ะมันก็มีคนไปอาศัยอยู่ก็คือว่า
เออพวกคนจรจัดอะไรแบบนี้ใช่ไหม
มันก็เหมือนเป็นบ้านทาวน์เฮาส์อะครับแต่ว่าแค่ว่าตรงส่วนนั้นน่ะคือมันก็ล้างล้างอยู่แค่ตรงส่วนนั้นส่วนเดียว
อืมอืม อ๋อ
อืม
ที่เหลือ
ครับผม
โอเค
มันก็ยังมีคนเข้าไปอยู่มีไฟเข้าไปถึงแล้วครับตอนนี้
โอเคครับโอเค
อืม
ปัจจุบันนี้ก็เหมือนเป็นที่พักของ ของคนทำงานทั่วไปอะครับในจังหวัด
อืม
ครับผม
เพชรบุรี
อืมอืมอ่าโอเค
อ่าได้ครับ
ครับผม
โอเค
อ่า
teaser ไว้ก่อน
ขอบคุณมากครับมอ
ครับมอสเดี๋ยวอาทิตย์
ว่า
สอย่า
หน้าเชิญอีกนะครับผม
ครับ
ครับผมยินดีที่ร่วมร่วม
ได้ครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับคุณมอสครับ
สนุกร่วมกิจกรรมกับเรา
ครับครับ
โอเค
คร
ครั
ั
ผม
บผมสวัสดี
บสวัสดีครับเจอกันใหม่ครับผม
ครับ